Hello, good afternoon, student. Let me introduce myself. My name is Siriluk Lapjit. My nickname is Nuknik. I'm teacher, subject Thai dance. สวัสดีค่ะนักเรียน Teacher Siriluk Lapjit หรือ Teacher Nuknik ครูสอนในรายวิชานาฏศิลป์ สำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ Teacher ก็ขอยินดีต้อนรับกับนักเรียนใหม่ทุกคน เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนี่ย บอกเลยว่าเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับนาฏศิลป์โดยตรงเลยนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกัน นั่นคือเรื่องของหลักและวิธีการปฏิบัตินาฏศิลป์ หลักและวิธีการปฏิบัตินาฏศิลป์เนี่ย หัวข้อหลักๆจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อ นั่นคือนาฏยศัพท์และภาษาท่า ในการปฏิบัตินาฏศิลป์เนี่ย ถ้านักเรียนไม่รู้เรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่าเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง จะทำให้การแสดงนาฏศิลป์เนี่ยออกมาไม่ตรงหลักตาม มาตรฐานแล้วก็ทำให้ไม่เกิดความสวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับนาฏยศัพท์หรือว่าภาษาท่าก่อนการเรียนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ถึงท่าทางแต่ละท่าทางที่นักแสดงสื่อสารออกมา แล้วก็รับรู้ถึงอารมณ์ในการแสดง แล้วก็ทำให้เกิดความคล้อยตามในการแสดงต่างๆนั้นได้นะคะ นาฏยศัพท์นะคะ ก็คือศัพท์ที่ใช้เฉพาะในวงการนาฏศิลป์ เป็นชื่อในการปฏิบัติท่ารำ ใช้สื่อความหมายให้ตรงกันในการแสดง โดยใช้ท่ารำบอกลักษณะ เช่น การจีบคว่ำ การจีบหงาย การตั้งวงบน วงกลาง วงล่าง การกระทุ้งเท้า การกระดกเท้า การไขว้เท้า หรือว่าการก้าวข้างทำให้การแสดงเนี่ยเกิดความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นาฏยศัพท์เนี่ย ก็คือศัพท์ที่เกี่ยวกับระบำ รำ ฟ้อน โขน และละคร ซึ่งสามารถสื่อสารให้ออกมามีความหมายเนี่ยที่ตรงกันในการแสดงนาฏศิลป์นะคะ นาฏยศัพท์เนี่ย จะใช้เป็นคำเรียกในชื่อของลักษณะท่าต่างๆ แล้วก็กิริยาท่าทางในการฝึกหัดนาฏศิลป์ไทยส่วนต่างๆด้วย เป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถฝึกหัดได้แล้วก็นำไปประกอบ หรือว่าไปประดิษฐ์ท่ารำขึ้นได้นะคะ ถ้าเราไม่รู้ศัพท์ทางนาฏศิลป์หรือว่านาฏยศัพท์เนี่ย นักเรียนก็จะไม่สามารถเรียก ท่าต่างๆได้อย่างถูกต้องเลยก็ว่าได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติหน้า เอ่อ ท่านาฏยศัพท์กันนะคะ เราจะต้องรู้หลักในการปฏิบัติมือที่ถูกวิธีก่อน อย่างเช่นการตั้งวงนะคะ การตั้งวงเนี่ยมันจะมีระดับที่แตกต่างกันออกไป มือก็เช่นเดียวกัน ก็ถ้าปฏิบัติไม่ถูก มันก็จะไม่เกิดความสวยงามและความถูกต้องนะคะ มือตั้งวงเนี่ย ในอยู่ในลักษณะอ่ะมือแบนะคะ ก่อนอื่นเลยแบมือค่ะ เสร็จแล้ว นิ้วทั้งสี่ค่ะ ชี้กลางนางและก้อย เรียงชิดติดกัน จากนั้น ใช้นิ้วหัวแม่มือหรือว่านิ้วโป้ง งอหรือว่าเก็บเข้าที่ฝ่ามือนะคะ กระดกปลายนิ้วขึ้นเล็กน้อย แล้วหักข้อมือตั้งขึ้นค่ะ อันนี้คือการตั้งวงนะคะ ทำมือตั้งวงที่ถูกวิธีนะคะ ส่วนมือจีบ มือจีบเนี่ย นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า อ่า นักเรียนจะสังเกตก่อนเลยนะคะ ที่นิ้วชี้ อ่ะ เราดูนิ้วชี้ของตัวเองค่ะ นิ้วชี้ของเราเนี่ยจะมีด้วยกันสามข้อเห็นไหมคะ ก็คือข้อล่างสุดที่ติดกับฝ่ามือของเรา ข้อกลาง แล้วก็ข้อบน ข้อบนนี่แหละค่ะที่เป็น หัวใจสำคัญเลย นั่นก็คือใช้ นิ้วโป้งนะคะ ปลายนิ้วโป้ง จรดหรือว่าจิ้มลงไปที่ข้อสุดท้ายเลยค่ะ ของปลายนิ้วชี้ จากนั้นกรีดนิ้วให้ตึงนะคะ สามนิ้วที่เหลือกรีดออก ให้คล้ายกับรูปพัดค่ะ กรีดตึง จากนั้นหักข้อมือเข้าหาลำตัว อันนี้คือลักษณะมือในการทำ มือจีบที่ถูกวิธีนะคะ ถ้านักเรียนเคยสังเกตเห็นบางคนเนี่ยจีบผิด อาจจะจีบแบบ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จิ้มกันบ้าง หรือว่าบางคนเนี่ยมือหงิกงอบ้าง หรือบางคนเนี่ยจีบแบบสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ถูกวิธีแล้วก็ไม่เกิดความสวยงาม แล้วก็ไม่ถูกต้องด้วยตามหลักของนาฏศิลป์นะคะ ท่าแรกค่ะ เริ่มกันที่เรื่องของการตั้งวง การตั้งวงนะคะ ที่ทีเชอร์บอกไปว่ามีหลายระดับ นั่นก็คือการตั้งวงล่าง การตั้งวงกลาง และการตั้งวงบน อันนี้คือวงหลักๆนะคะ ของนาฏยศัพท์พื้นฐานเลย การตั้งวงล่างก็คือการ ใช้มือทั้งสองข้าง วางไว้ในระดับหัวเข็มขัดนะคะ หรือว่าง่ายๆเลยสะดือของเรานั่นเอง หันฝ่ามือออกนอกลำตัว อันนี้เรียกว่าตั้งวงล่างค่ะ จากนั้นเลื่อนมือขึ้นระดับอีกหนึ่งระดับค่ะ กางมือออกด้านข้าง ลำแขน โค้งงอ มือ ชี้ขึ้นด้านบน ฝ่ามือหันออกด้านข้าง ปลายนิ้วมืออยู่ระดับไหล่ อันนี้คือวงกลาง สุดท้ายค่ะ เลื่อนมือขึ้นเล็กน้อย ไม่เกินศีรษะนะคะ ปลายนิ้วมือจะอยู่ที่แง่ศีรษะ หรือหางคิ้ว อันนี้เรียกวงบนค่ะ ลักษณะของวงกลางและวงบนจะคล้ายกัน จะต่างกันแค่ระดับของมือนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของการจีบค่ะ การจีบจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน นั่นคือการจีบหงายและการจีบคว่ำ การจีบหงายก็คือการหงายมือขึ้น ทำมือจีบ ปลายนิ้วชี้ขึ้นด้านบน หักข้อมือเข้าหาลำตัว นี่เรียกจีบหงาย จีบคว่ำ คว่ำมือลง ปลายนิ้วชี้ลงพื้น หักข้อมือเข้าหาลำตัวเช่นกัน อันนี้เรียกจีบคว่ำค่ะ และยังมีจีบปกข้าง จีบส่งหลัง อีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนอาจจะเคยเห็น นั่นคือจีบล่อแก้ว จีบล่อแก้วเนี่ยลักษณะมือจะแตกต่างจากการจีบปกติ นั่นคือการใช้นิ้วกลางและนิ้วโป้งนำมาติดกันนะคะ ก็คือการใช้นิ้วโป้งเนี่ยวางไว้บนเล็บของนิ้วกลางและสามนิ้วที่เหลือกรีดตึงนะคะ อันนี้จะหักมือขึ้นนะคะ จะไม่หักเข้าหาลำตัว แต่จะหักขึ้นเหมือนการตั้งวงนะคะ ถ้านักเรียนเห็นมือในลักษณะนี้ไม่ผิดนะคะ อันนี้คือจีบล่อแก้ว ส่วนจีบอีกสองจีบที่ teacher บอกไป จีบปกข้างกับจีบส่งหลัง จีบปกข้างเนี่ยจะมีลักษณะมืออยู่ระดับศีรษะ แขนจะตั้งฉากกับพื้นนะคะ อันนี้เรียกว่าจีบปกข้าง ส่วนจีบส่งหลังส่งมือไปด้านหลังค่ะ มือจะหงายขึ้นด้านบน หักข้อมือเข้าหาลำตัว แขนตึงนะคะ แขนจะไม่งอหรือว่าชิดกับลำตัว ส่งมือไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนเกี่ยวกับนาฏยศัพท์ในวันนี้ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับนาฏยศัพท์ส่วนของมือไปนะคะ วันนี้เราเรียนกันทั้งหมดกี่ท่าเอ่ย ไหนนักเรียนลองนับ แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้สิคะ ว่าเราเรียนกันไปทั้งหมดกี่ท่า สุดท้ายนี้เรื่องที่ teacher อยากจะฝากไว้ นั่นก็คือการดูแลตัวเอง การดูแลสุขภาพของตัวเอง และคนใกล้ชิดนะคะ ช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันว่าโรคกำลังระบาดอย่างแพร่หลาย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูแลตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างให้ดี อย่าให้เจ็บป่วย ถ้าจะต้องเดินทางออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมส พกเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือบ่อยๆ งดการสัมผัส ป้องกันตัวเองกันด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ